ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ได้ติดตามสถานการณ์นะครับ เรื่องราวของน้องชมพู่นะครับ คดีโอ้โหถือว่าเป็นคดีมหากาพย์อีกคดีหนึ่งเหมือนกันนะครับผมก็ได้ติดตามมาเรื่อยๆนะครับจนวันนี้นะครับตอนแรกกำลังว่าจะนอนนะครับกำลังว่าจะพักผ่อนนะครับก็ มาเปิดเห็นใน YouTube นะครับ ก็ มาฟังกันว่า ออกหมายจับลุงพลเนี่ย มีข้อหาอะไรบ้างนะครับแต่ว่าก็คง คิดว่าอาจจะคงสู้คดีกันนะครับเรื่องนี้นะฮะ เดี๋ยวมาฟังทาง ช่อง 8 นะครับช่อง 8 ผู้สื่อข่าวนะครับเนี่ยขอใช้ คลิปเสียงนะครับทางช่อง 8 ว่ามี คดีอะไรบ้างนะครับ
คุยกันเมื่อสักครู่นี้เองว่าคดีน้องชมพู่เนี่ย สุดท้ายมิถุนายนก็จะมีความชัดเจนเรื่องคนร้ายนะ
ครับ
อันนี้ก็มีรายงานเข้ามาบอกพรุ่งนี้ทางตำรวจเนี่ยจะยื่นขออนุมัติหมายจับแล้วนะครับแล้วก็คนที่มีชื่อถูกระบุในหมายจับที่ขอให้ศาลได้อนุญาตหมายจับออกมาก็คือลุงพลนะ
อืมค่ะ
อันนี้เป็นรายงานล่าสุดที่ส่งเข้ามานะครับ ข้อหาเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องของการพรากเด็กอายุไม่เกิน15 ปีไปจากบิดามารดา ปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9 ปีเพื่อเด็กนั้นพ้นไปจากเสียตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นเป็นผู้ปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่ทำให้เกิดการชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนไปสรุปง่ายๆคือมีการนำพาขึ้นไป
อืม
ครับ
แล้วก็
กักขังหน่วงเหนี่ยว
ทำให้ถึงแก่ชีวิต
อืม
อืม
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม เพื่อที่จะเบี่ยงเบนเรื่องการคดีทางคดี
อำพรางศพอ่ะ
ถูกนะครับ หลักฐานที่บอกว่านำมาซึ่งการออกหมายจับในครั้งนี้นะครับก็คือกางเกงรองเท้าและเส้นขนจำนวน3เส้นที่ตรวจ DNA เป็นที่เรียบร้อย
อืม
และสามารถระบุได้ด้วยว่าเป็นของใคร
เส้นขน
ครับครับ
เท่าที่ผมวิเคราะห์ก็เส้นขนก็ เนาะ ก็ผมก็ยังไม่ได้ เข้าข้างใครนะครับผมยังไม่ตัดสินใครก็ฟังจากข่าว นะครับ เป็นไปได้ไหมหรือว่า
รวมถึงเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกสับอีก
เป็นไปไม่ได้
36เส้น
โอ้
คำให้การของพยานแวดล้อมทั้งหมดครับรวมถึงผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ประจักษ์ชี้ชัด ว่ามีความเชื่อมโยงไปถึงตัวลุงพล
อืม
นี่น่าสนใจกางเกงรองเท้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องเป็นของผู้ชายแต่เส้นขนก่อนหน้านี้เนี่ย ตั้งแต่ผบ.ตร.แถลงว่าเป็นญาติฝ่ายแม่นะที่เป็นผู้หญิง
อืม
นะแต่ว่าจะเชื่อมโยงอะไรกับลุงพลอันนี้น่าสนใจ
อืม
คือถ้าเดี๋ยวตอนหลังเนี่ยรายละเอียดในการเชื่อมโยงคดีคงจะออกมานะคะซึ่งจริงๆแล้วทีมข่าวเราเนี่ยมีรายละเอียดตรงนี้อยู่บ้างแต่ยังพูดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมก่อนแต่ว่าจะเห็นความเชื่อมโยงเลยว่าตั้งแต่เริ่มต้นมีคนร้ายเนี่ยได้ไปลักพาตัวน้องชมพู่อย่างไรพาขึ้นไปบนเขาเหล็กภูเหล็กไฟอย่างไรนะคะซึ่งตอนหลังเนี่ยเดี๋ยวคงจะมีการเปิดเผยคงต้องให้ตำรวจเป็นคน
ครับ อืม อืม
อืม
ชี้แจงเองแต่ว่าพรุ่งนี้รอค่ะเพราะน่าจะมี
ครับ
รอเนาะพรุ่งนี้รอข่าว
ข่าวใหญ่ว่าศาลอนุมัติออกหมายจับคนร้ายในคดีน้องชมพู่
อืม
1 ปีกว่ากับ
อืม
ค่ะ
คดีนี้นะครับ
300กว่าวันเนาะ 380 กว่าวัน
เสียเขาเรียกใช้งบประมาณไปจำนวนมาก
ครับ
ระดมทุกสรรพกำลังลงไปพื้นที่สอบปากคำพยานโอ้โหเพียบไปหมดเลย
อืม
ตรวจซ้ำแล้วซ้ำอีกนำเข้าเครื่องจับเท็จ
อืม
นะฮะ
อืม
ยังไปสอบซ้ำอีก
อืม
ค่ะ
โอ้โหเรียกว่ากว่าจะมีความอย่างนี้ชัดเจนแบบนี้แ
อืม
อืม
ต่ไม่ใช่ว่า
ครับ
ออกหมายจับแล้วเนี่ยคดีจะหยุดนะ
ครับ
ค่ะ
ก็ยังคงต้องมีการกระบวนการต่อสู้คดีกันอีก
ไปต่อสู้
อืม
แล้วอย่างวันนี้เนี่ยก็จับสัญญาณที่เมื่อกี้ใช่ไหมไปที่สภ.แล้วลุงพลไม่ให้สัมภาษณ์เลย
นี่แหละครับ ต้องต่อสู้คดีกัน
อืม
นะฮะ
อ่ะพรุ่งนี้รอติดตามกันต่อไปค่ะคุณผู้ชมข่าวใหญ่แน่นอนนะคะ
อืม
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง
อ่า ขอบคุณช่อง8นะครับผมก็เปิดคลิป นะครับฟังจากช่อง8นะครับ ก็สาระดีก็ติดตามนะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับวันนี้มาฟังนะครับเรื่องราวว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ย หมายจับ นะครับลุงชัยพลเนี่ยคดี น้องชมพู่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับสวัสดีครับ